ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การทำนาในช่วง ฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้ก็ย่างเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ ประมาณ กลางพฤษภานะครับ เดือนหน้า ก็เกษตรกรหลายคนก็ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้เมล็ดพันธุ์ไหนนะครับ ในการทำช่วงฝนนะครับ ก็มีมาแนะนำนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของชาวนาโดยตรงนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนก็เพื่อนๆ ก็นำไปพิจารณานะครับ ระหว่าง อันนี้เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกขแปดห้ากับ กับกขสี่หนึ่งนะครับกขสี่หนึ่งกับกขแปดห้านะครับ เราจะใช้พันธุ์ไหนดี ซึ่งกขสี่หนึ่ง ก็ลักษณะก็คือมันจะอายุสั้นกว่านะครับ สั้นกว่าแปดห้า ประมาณร้อยกว่าวัน ส่วนแปดห้านั้นก็อายุประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับกขสี่หนึ่งจะ ต้นจะอ่อนแอนะครับ ต้นจะอ่อนลำต้นจะอ่อน แล้วก็ ถ้าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยหรือสี่หกศูนย์ศูนย์เยอะไปก็จะทำให้ เกิดโรคได้ง่ายนะครับ อันนี้ข้อควรระวังนะครับของของกขสี่หนึ่งก็คือลำต้นจะอ่อนแอ ส่วนแปดห้า แปดห้านั้นก็ลำต้นจะแข็งกว่านะครับ แต่อายุจะยาวกว่า อันนี้ก็นำไปไปพิจารณานะครับสำหรับผลผลิต ผลผลิตก็คือกขสี่หนึ่งก็อยู่ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยก็เจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลกรัมต่อไร่นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับกขแปดห้าตัวนี้ทนหนาวด้วยนะครับ แต่ ผลผลิตก็สูงด้วยตัวนี้ ผลผลิตโดยเฉลี่ยแปดร้อยหกสิบสองกิโลกรัมต่อไร่นะครับแต่นี้เราทำเข้าช่วงฤดูฝนนะครับ ปัญหาของแปดห้าก็คือพวกเชื้อรานะครับ พวกเชื้อราต่างๆนะครับ ก็นำไปพิจารณานะครับ ของแปดห้านะครับคือเป็นข้าวเจ้าไม่ไวไม่ไวแสงนะครับก็คือ เป็นข้าวทำได้ทั้งนาปีนาปรังนะครับ ความสูงก็เฉลี่ยอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตร ก่อตั้งลำต้นแข็งใบสีเขียวเข้มนะครับอายุเก็บเกี่ยวก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ผลผลิตสูงนะครับตัวนี้แปดร้อยหกสิบสองกิโลกรัมต่อไร่ กับลักษณะเด่นๆก็คือผลผลิตสูง แล้วก็ค่อนข้างต้านเออค่อนข้าง <coughs> ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและก็โรคไหม้นะครับ ทนต่อสภาพอากาศเย็นนะครับ ตัวนี้ แต่เราจะทำในช่วงฤดูฝนมาเปรียบเทียบกันนะครับ คุณภาพการสีดีครับท้องไข่น้อย ข้อควรระวังก็คือค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้งนะครับ อันนี้ข้อมูลของแปดห้านะครับ มาดู เอ่อ ของสี่หนึ่งบ้างนะครับกขสี่หนึ่ง กกสี่หนึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วอายุสั้น ได้เปรียบนะครับแต่ก็ เรียกว่า ลำต้นอ่อนแอก็คือในช่วงฝนเนี่ย ช่วงลมช่วงเนี่ยมันจะล้มง่ายนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปพิจารณานะครับ ก็แล้วแต่สภาพแวดล้อม หรือ สภาพที่แปลงนาของท่านนะครับว่าจะมีการจัดการยังไงนะครับตัว ทั้งสองตัวนี้ก็มีหลายพันนะครับ หลายพันที่จะแนะนำเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ มาดูกขสี่หนึ่งนะครับนี่ ก็คือเป็นข้าวเจ้าไม่ไวแสงเหมือนกันนะครับความสูงประมาณเฉลี่ยเท่ากันครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร อายุเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณร้อยถึงร้อยห้า ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าวันนะครับ ตัวนี้ ผลผลิตประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลกรัมต่อไร่นะครับผลผลิตสูงนะครับ แล้วก็มีเสถียรภาพ ดีนะครับ ค่อนข้างต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและก็โรคไหม้นะครับตัวนี้ แต่ว่าข้อควรระวังก็คืออ่อนแอต่อโรคขอใบแห้งไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเกินไปนะครับตัวนี้จะทำให้เกิดโรคอย่างรุนแรงนะครับ ทั้งสองตัวเลยครับตัวนี้แต่ว่ากรมการข้าวก็จะ เน้นมาตัวที่สี่หนึ่งแต่ประสบการณ์ของชาวนาก็บอกแปดห้านี่ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็คือ ก็โรคเชื้อโรคเชื้อรานะครับ มันพวกไนโตรเจนนะครับ อ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ในเขตจังหวัดนครปฐมปทุมธานีนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับในพื้นที่ชลประทานนะครับนาชลประทานภาคเหนือตอนล่าง ครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กน้อยๆสำหรับให้เพื่อนๆเกษตรกรนำไปพิจารณานะครับระหว่างพันธุ์ข้าวสองพันธุ์นี้ครับขอบคุณครับ